รถแข่งก็ใช้ได้
ได้พี่
ไปขับรถเล่นวันอาทิตย์
ก็ได้
ขับลงสนาม
ได้อยู่
จิมคาน่า
ก็ได้พี่อยู่ที่เราปรับเซตอีกได้หมดเลย
street อะไรเงี้ย
รู้สึกแบบโอเคครับ ดีมากเลยครับ รู้สึกแบบรถไปทั้งคันนะครับ มันแบบคมขึ้น
คุ้มไหมกับการรอสามเดือน
คุ้มอยู่ครับ
อยู่ที่ S ไนน์ สาขารามอินทราครับ ชื่อชายครับ โช้ค two way ของ Silver's ครับ Silver's มีตอนนี้หลักๆก็มีประมาณ สาม แบบ เป็นตัวเริ่มต้นก็คือพวก Max วัน แล้วก็เป็น Max R แล้วก็ คราวนี้ก็ดีดมาเป็น two way เลย ราคาเริ่มต้น Neo Max วัน ประมาณ หมื่นแปดพันเก้าร้อย
อืม
ครับ
เหมาะกับรถอะไรครับ
บ้านแอบซิ่งนิดๆ ต่อมาเป็นพวก Neo Max R สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย
และตอนนี้ก็คือตัวท็อปสุดต้องสั่ง
สุด เขาอยากได้ประสิทธิภาพของ ตัวโช้คเพิ่มขึ้นจากเดิม จากเดิมเขาก็ใส่ Silver's ของเราอยู่แล้ว
นี่คือ
Neo Max วัน
อ่า
นี้
ต่างกันยังไงบ้างพี่อ่ะ
two way พี่ Max วันอ่ะ ก็บอกก็จะต่างกันพี่ในวัสดุ
อืม
ซึ่งตัวนี้วัสดุก็จะใช้ได้ดีกว่า ระบายความร้อนเร็วกว่า เชื่อมั่นในแบรนด์ของเรา เขาก็เลยมาปรึกษาว่าอยากให้มันควบคุมรถได้ง่ายขึ้น เราก็เลยแนะนำเป็น two way ไป ซึ่งลูกค้าก็ให้ความสนใจอยู่ ก็เลย สั่งจองกันมา
This is special. You like that? I do. Yeah.
ตัวนี้มันมันปรับระยะบัมได้พี่ มันจะไม่ทำให้ ให้ตัวรถดีดตัวในจังหวะที่เราเข้าโค้งอย่างเงี้ย
อืม
หรือเราหักหลบกระทันหัน มันก็สามารถช่วยควบควบคุมรถได้ง่าย อุบัติเหตุก็ลดน้อยลง
Again, because it seems like every time I get ahead, I end up going two steps back. So tonight, I'm just gonna let this one ride. You know what I mean?
ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นโชคเดิมก็ยังไงไม่ตอบโจทย์เลยพี่
เอ่อช่วงความเร็วไปปลายๆสักประมาณร้อยห้าสิบร้อยสิบรู้สึกแบบมันยังไม่ค่อยอยู่อะครับก็ก็เลยอยากลองเปลี่ยนดู
อยากลองเปลี่ยนดู
ใช่
ตัวนี้น่าคิดว่าไง
<laughs> น่าจะอยู่
จบเลยนะ
<laughs> น่าจะ จบ
two way นะ
ใช่
อยู่ที่เซตแล้วแหละ
ใช่
อยากได้แบบไหนเขาเซตวันนี้
อยากแบบเน้นแบบมุดนิดนึง
อ๋อ ไม่ให้มันแวกนะ
ใช่
คือเข้าแล้วคมกริบ
ใช่
นี่นะ
เลยลืม รู้สึกแบบโอเคครับดีมากเลยครับรู้สึกแบบรถไปทั้งคันนะครับมันแบบคมขึ้น
คุ้มไหมกับการรอสามเดือน
คุ้มอยู่ครับคุ้ม
แล้วต่างกับโชคเดิมยังไงที่ใส่แม็กวันมา
รู้สึกแบบแบ็ควันจะได้ในรอบแบบร้อยกิโลเมตรร้อยยี่ร้อยสามยังโอเคแต่ว่าถ้าเกิดเกินไปกว่านั้นแล้วแบบ
เหมือนเอาไม่อยู่
มันจะย้อยๆแล้วมันจะเริ่มแบบ
แต่ อันนี้คือแน่นเลย
แน่น
นั่งแล้วเป็นไงความรู้สึกเลย
ไม่เด้งแต่แน่น
แน่นหนึบ
หนึบ
เอาอยู่
อยู่ครับ
รับประกันตัวนี้ก็อยู่สองปีครึ่ง
รถแข่งก็ใช้ได้
ได้พี่
ไปขับรถเล่นวันอาทิตย์
ก็ได้
ขับลงสนาม
ได้อยู่
จิมคาน่า
ก็ได้พี่อยู่ที่เราปรับเซตอีกได้หมด
street อะไรเงี้ย